Zombie Apocalypse.
กราบสวัสดีครับผม Tratee Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับ ชื่อแอปว่า Atta poll นะครับ อย่างแรกเรากดเปิดแอปเลยนะครับ พอมาถึงหน้านี้ครับ ให้เรากดยืนยันและกดยอมรับไปนะครับ แล้วมันจะขึ้นมาให้เราเชื่อมกับ ไอ้บัญชี Google นะครับ ให้เราเลือกว่าจะเชื่อมกับบัญชีไหนนะครับ ส่วนของตรงนี้ก็คือแบบสอบถามของเรานะครับ เราจะได้แบบสอบถามตามจำนวนที่มันบอกนะครับ THB คือเป็นเงินของไทยนะครับ 0.40 สตางค์นะครับ เรามากดที่ จุด3จุดข้างบนนะครับ Message ก็คือข้อความของ ไอผู้ดูแลนะครับ ส่วน Refresh ก็คือเราเลื่อนลงมาก็จะรีแบบสอบถามให้เรานะครับ ส่วนตัวหนังสือสีฟ้าก็คือ ตรวจสอบยอดเงินนะครับ เรากดไปเลยนะครับ มันจะมีบัญชี PayPal ให้เรา ถอนนะครับ100 บาทนะครับ ถึงจะถอนเข้าบัญชี PayPal ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็มียอดเงินเพียง 3.88 สตางค์นะครับ นี่ครับ เราสามารถถอนเข้า PayPal ได้ตรงนี้เลยนะครับ ฟังก์ชันต่อไปก็คือเชิญเพื่อนนะครับ ให้เรากดเลยนะครับพอมาถึงหน้านี้นะครับ มันจะมีให้เรากดเชิญเพื่อนด้วยลิงก์นะครับ เราก็เชิญเพื่อนด้วยลิงก์ไปนะครับ ใครมีเพื่อนเยอะก็แนะนำเพื่อนเยอะๆเลยนะครับ เรามาลองทำแบบสอบถามกันนะครับ ให้เราทำไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เงินตามจำนวนที่มันบอกนะครับ ตอนนี้ก็เป็น 4.28 สตางค์แล้วนะครับ เราก็ได้เท่ากับจำนวนที่มันบวกให้เลยนะครับ แบบสอบถามก็จะไม่มีแล้วนะครับ 1 วันก็น่าจะมี 2-3 แบบสอบถามนะครับ หรือว่าจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แอปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ